สำหรับเจ้า White Whale ตัวนี้นะฮะก็เป็นลักษณะของ Analog Tremolo แล้วก็ Reverb นะครับเป็น Spring Reverb เสียง Spring Reverb ที่เราได้ยินจาก Multi Effect ทุกวันนี้มันเป็นเสียงที่มันถูกจำลองมาใช่ไหมครับแต่เจ้าตัวนี้คือมันเป็นเสียงที่ถูกสั่นสะเทือนผ่านสปริงขดลวดจริงๆที่อยู่ในตัวมันก็เป็น circuit แบบ Analog 100% นะครับสามารถที่จะสลับตำแหน่งได้ว่าต้องการให้ Tremolo เนี่ยมันอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลัง Reverb นะฮะก็เอาง่ายๆว่าสำหรับสาย Vintage ที่ต้องการเสียง Analog Tremolo นะฮะแล้วก็ Spring Reverb ที่เป็น Real Spring Reverb สปริงจริงๆเป็นสปริงเป็นดุ้นเลยเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยรับรองก็กรี๊ดแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ White Whale นะครับ Crazy Tube Circuit นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบเอฟเฟกจาก Crazy Tube Circuit กันอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นลักษณะของ Tremolo and Spring Reverb นะครับมีชื่อรุ่นว่า White Whale หรือปลาวาฬขาวครับ โอเคสำหรับเจ้า White Whale ตัวนี้นะฮะก็เป็นลักษณะของ Analog Tremolo แล้วก็ Reverb นะครับเป็น Spring Reverb Spring Reverb ในที่นี้หมายความว่ามันเป็นสปริงจริงๆเลยนะครับคือในตัวมันเนี่ยจะมีสปริงอยู่เลยนะฮะเสียง Spring Reverb ที่เราได้ยินจาก Multi Effect ทุกวันนี้มันเป็นเสียงที่มันถูกจำลองมาใช่ไหมครับแต่เจ้าตัวนี้คือมันเป็นเสียงที่ถูกสั่นสะเทือนผ่านสปริงขดลวดจริงๆที่อยู่ในตัวมันซึ่งว่าตัวมันถึงค่อนข้างจะหนานะฮะหนาน่าจะแบบ5เซนได้เลยนะครับมาว่ากันที่ Spec คร่าวๆตัวนี้แน่นอนว่าแยกระหว่าง Tremolo กับ Reverb ออกจากกันนะฮะในภาคของ Tremolo เนี่ยก็เป็น circuit แบบ Analog 100% นะครับสามารถที่จะสลับตำแหน่งได้ว่าต้องการให้ Tremolo เนี่ยมันอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลัง Reverb นะฮะมี intensity ปรับความชันของการเขย่าของ Tremolo นะครับ มี volume มี speed นะฮะ แล้วก็มีโหมดของ Tremolo 3 โหมดนะครับ ในลักษณะของโหมดที่เป็น Harmonics เนี่ย ก็สามารถที่จะแยกเป็น Hard กับ Soft ได้อีกนะครับ ในฝั่งของ Spring Reverb นะฮะ มี volume มี Mix นะครับ มีโทนปรับความคมชัด ความเขาเรียกอะไร ความขุ่น ความชัดได้นะฮะ มี Dwell นะครับ แล้วก็ลักษณะ character ของ Spring 3 แบบตั้งแต่ Long Short แล้วก็ Medium นะครับ อ่ะไม่ต้องพูดเยอะเรามาลองกันเลยเสียง clean ประมาณนี้ เริ่มจาก reverb ก่อน ตอนนี้ผม volume อยู่ที่0เลยนะฮะก็จะเท่ากับเสียงปกติมันสามารถที่จะ boost ตัวมันเองขึ้นไปได้อีก ลองมาที่ medium short long ในเสียง reverb ก็จะดูหมายง่ายสปริงทำงานหนักสุด ลองฟังเสียงโทนนะครับ ก็จะง่ายว่าแผดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะแทบไม่ได้ยิน เขาเรียกว่าปรับความใช้คำว่าความฟุ้งของ reverb แล้วกัน สมมติว่าเราต้องการจะ mix ให้มันแบบ ฟุ้งๆมันถึงมี volume มาเพื่อให้เราเพิ่ม gain ได้ด้วย จากสัญญาณ dry นะฮะ ตบด้วย tremolo เข้าไป มาลองเป็นแบบ opto นะครับ มาแบบทุบนะฮะ อันนี้ก็ความชันก็จะน้อยหน่อย มากันที่อันแรก Harmonics นะครับ จะมี Hard กับ Soft อันนี้จะเป็นแบบ Hard Soft เหมือนง่ายๆว่าเสียงความแน่นของ low นะครับ ลองฟังเสียง intensity แบบสุดเลย ไปได้ช้ามากๆนะ แล้วก็เนื่องจากมันสามารถจะสลับตำแหน่งเป็น pre กับ post ได้ สังเกตว่าเสียง reverb ตอนนี้คือมันไปอยู่หลัง reverb นะฮะ จากนั้นพอเราเสียง reverb มันวิ่งเข้าหาตัว tremolo เนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงหางเสียงเป็น tremolo ไปด้วย ก็เอาง่ายๆว่าสำหรับสายวินเทจที่ต้องการเสียง Analog Tremolo นะฮะแล้วก็ Spring Reverb ที่เป็น Real Spring Reverb Spring จริงๆ เป็น Spring เป็นดุ้นเลยเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยรับรองก็กรี๊ดแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ White Whale นะครับ Crazy Tube Circuit นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย iGuitar นะครับสามารถมาทดสอบด้วยตัวคุณเองได้เลย ยังมีอีกหลายรุ่นเพียบเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ